นะครับส่วนประธานสภา นะครับยกรัฐมนตรี คนใหม่ในระหว่างที่อายุ รัฐบาลอายุใช้ได้รัฐมนตรีตามได้นายกรัฐมนตรีตามหนึ่งห้าแปด นะครับกระบวนการทั้งหมดมีตามนี้นะครับฉะนั้น ประเด็นที่บอกว่าจะรักษาการได้นั้นเนี่ยในขณะนี้ไม่ปรากฏว่าให้รักษาการได้นะครับ ปรากฏเฉพาะหนึ่งหกแปดให้ไปสู่การทำหน้าที่ของปลัด ในขณะนี้ประธานรัฐสภาก็ต้องเตรียมการปลัดก็ต้องเตรียมการนะครับ ข้อสังเกตอีกประการหนึ่งของมาตราสองหกสี่ ถ้าพี่น้องสื่อมวลชนไปดูตามมาตราสองหกสี่ จะเห็นว่าบทบัญญัติกฎหมายนั้นเนี่ยยกเว้นหลากหลายประการมากนะครับ ยกเว้นหมายความว่าไงยกเว้นเพื่อให้คณะรัฐมนตรีที่มาจากรัฐธรรมนูญสองห้าห้าเจ็ดทำหน้าที่ต่อไปได้ แต่ไม่ยกเว้นมาตราหนึ่งเจ็ดศูนย์นะครับ นั่นหมายความว่าถึงทำหน้าที่เข้ามาตามรัฐธรรมนูญฉบับนี้ ก็ยังต้องเป็นไปตามหนึ่งเจ็ดศูนย์นั่นหมายความว่า เมื่อเข้ามาแล้วบทบัญญัติมาตราหนึ่งห้าแปดก็มีผลใช้บังคับทันทีนะครับนี่ก็เป็นประเด็นทางกฎหมายที่จะนำเสนอนะครับผมเพิ่มเติมอีกเล็กน้อยส่วนกรณีที่บอกว่า ความเห็นของคณะกรรมการร่างรัฐธรรมนูญนั้นเนี่ยมีภายหลังจากที่ รัฐธรรมนูญได้ร่างเสร็จแล้ว อันนี้เป็นข้อถกเถียงเพื่อสร้างประเด็นทางสังคมประเด็นที่ต้องพิจารณาคือว่าอะไรครับประเด็นที่ต้องพิจารณาอยู่ที่ว่าคณะกรรมการร่างรัฐธรรมนูญยังมีอำนาจหน้าที่อยู่หรือเปล่า และการเสนอความคิดเห็นนั้นเนี่ย เป็นไปตามอำนาจหน้าที่ที่กฎหมายรับรองคุ้มครองให้ทำหรือเปล่า นะครับในขณะนั้นเนี่ยถือว่าคณะกรรมการร่าง ยังมีฐานะเป็นคณะกรรมการร่างอยู่และสามารถทำบันทึกตรงนี้ได้ซึ่งเป็นไปตามกฎหมายและจะต้องนำตรงนี้มา ประกอบการพิจารณาด้วย เพราะว่าทำก่อนที่จะหมดอายุของกรรมการร่างรัฐธรรมนูญ อายุของการร่างรัฐธรรมนูญอยู่ตรงไหนครับก็ไปดูที่มาตราสองหกเจ็ดอันนี้กำหนดไว้ชัดเจน ดังนั้นในขณะที่กรรมการร่างทำบันทึกความมุ่งหมายและมีความเห็นนี้มาเนี่ยถือว่าทำตามอำนาจหน้าที่ ตามกฎหมายที่ปรากฏไว้ส่วนกรณีที่จะไปถกเถียงกันเรื่องว่า เป็นกฎหมายเป็นคุณหรือไม่เป็นคุณ ประเด็นนี้ไม่จำเป็นต้องพิจารณาเนื่องจาก ความมุ่งหมายของรัฐธรรมนูญฉบับนี้เป็นเรื่องการแก้ไขปัญหาระบบ การเมืองนะครับและควบคุมกำกับการใช้อำนาจเพื่อไม่ให้สร้างอิทธิพล ซึ่งจะปรากฏในเรื่องความเข้มข้นของการตรวจสอบคุณสมบัติของบุคคลที่เข้ามา และการตรวจสอบความเข้มข้นเช่นนี้การสกัดกั้นเช่นนี้ก็ปรากฏที่คุณศิระเจนจาคะเรียบร้อยแล้วนะครับอันนี้ก็เป็นประเด็นความเป็นนายกรัฐมนตรีนะครับฉะนั้นก็ ฝากไปยังศาลรัฐธรรมนูญฝากไปยังประธานรัฐสภา ฝากไปยังคุณประยุทธ์จันทร์โอชานะครับขอบคุณครับ
ประเด็นต่อมา ที่ อดีตโฆษกรัฐบาลได้แถลงก่อนที่จะยื่นลาออกว่าพลเอกประยุทธ์ ประกาศว่าจะไม่ยุบสภา ผมต้องขอเรียน ไปยังพี่น้องประชาชน ว่า พลเอกประยุทธ์เป็นบุคคลที่ ไม่น่าเชื่อถือ เพราะฉะนั้นที่ผ่านมาก็บอกว่าจะไม่ปฏิวัติ ก็ปฏิวัติ ขอเวลาอีกไม่นานก็อยู่นาน จนกระทั่งวันนี้บอกว่าจะไม่ยุบสภา ก็ไม่สามารถที่จะยืนยันว่า คนอย่างพลเอกประยุทธ์จะพูดความจริง เพราะว่าคนที่จะเป็นรัฐบุรุษเนี่ย พูดวันไหน ก็ต้องรักษาคำพูด แต่ว่านี่ผิดสัญญามาโดยตลอด ในช่วงระยะเวลาแปดปีนี้ ประเด็นที่สำคัญที่สุดก็คือว่า ขณะนี้ได้มีพยายาม ให้บุคคลต่างๆซึ่งมีประวัติมีอดีตต่างๆมาช่วยอธิบาย เรื่องการนับวัน เพื่อที่จะช่วย พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ผมทบทวนอีกครั้งหนึ่งว่า รัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ฉบับนี้เนี่ย เกิดขึ้นภายหลังจากพลเอกประยุทธ์ยึดอำนาจ ยี่สิบสอง พฤษภา ยี่สิบสอง กรกฎาคมพลเอกประยุทธ์ประกาศใช้รัฐธรรมนูญชั่วคราวนี่ก็คือปี ห้าเจ็ด หลังจากนั้นก็ได้ตั้งนายบวรศักดิ์อุวรรณโณ ขึ้นเป็นคณะกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญ และก็ถูกคว่ำโดยสปช.ของพลเอกประยุทธ์ จึงเป็นที่มา การตั้งเนี่ยนะครับนายมีชัยฤชุพันธ์ ครั้งนี้ไม่เรียกว่าคณะกรรมาธิการแต่เรียกเป็นคณะกรรมการเกิดขึ้น นายมีชัยเขียนรัฐธรรมนูญฉบับนี้เนี่ย เสร็จก่อนการทำประชามติร่วมสามเดือนคือเสร็จก่อนเดือนพฤษภา สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เพราะจะต้องไปทำประชามติ ในวันที่เจ็ดสิงหาคมปีห้าเก้า ที่ได้มีการพยายามอธิบายถกเถียงโดยกล่าวอ้าง บันทึกการประชุม ของคณะกรรมการร่างรัฐธรรมนูญฉบับลงวันที่เจ็ดกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เพื่อบันทึกความเข้าใจและเจตนารมณ์นั้นเนี่ย ซึ่งมีความเห็นเพียงแค่สองคน ก็คือตัวนายมีชัยและนายสุพจน์ ในฐานะรองประธานกรรมการคนที่หนึ่ง ซึ่งเกิดขึ้นภายหลังจากรัฐธรรมนูญผ่านประชามติ ถึงสองปีกับหนึ่งเดือน รัฐธรรมนูญเนี่ยผ่านประชามติเจ็ดสิงหาคมปีห้าเก้า การประชุมครั้งที่ห้าร้อยเกิดขึ้นวันที่เจ็ดกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ไม่ใช่อยู่ระหว่างการพิจารณาเป็นรายมาตราซึ่งเป็นคนละขั้นตอนกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับในระหว่าง การพิจารณาก่อนการทำประชามตินั้น ก็จะต้องมีการถกเถียงกัน และนายมีชัยเนี่ยนะครับที่พูด ถึงนะครับประชุมถึงมาตราหนึ่งห้าแปด จึงมีความเห็นของนายสุพจน์เป็นลักษณะเดียวกัน โดยยึดมาตราสองหกสี่ ที่ระบุว่าให้รัฐมนตรีที่เป็น ที่เป็นก่อนการประกาศใช้รัฐธรรมนูญนี้เป็นคณะรัฐมนตรีตามรัฐธรรมนูญนี้ ให้นับถอยไปถึงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ด้วยเช่นเดียวกัน นี่นับไปก่อนหน้านี้ไม่ว่าจะเป็นอดีตนายกทักษิณนายกชวนอภิสิทธิ์ยิ่งลักษณ์พลเอกชวลิตอนันต์ปัญญารชุน สมชายวงศ์สวัสดิ์ก็ต้องนับรวมเฉกเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับการพยายามอธิบาย ว่ามีความเห็นกันอีกหลายคนหลังจากบันทึกการประชุม ของคณะกรรมการร่าง ครั้งที่ห้าร้อยเนี่ยนะครับของคณะกรรมการร่างบางคนนั้นเป็นความเท็จ ถ้าเป็นจริงให้แสดงหลักฐานมาเพราะไม่ได้อยู่ในระหว่าง การพิจารณาแต่เกิดขึ้นภายหลังจากทำประชามติแล้วเนี่ย สองปีกับหนึ่งเดือน ประกาศใช้ไปแล้วหนึ่งปีกับหกเดือนคือปีครึ่ง คือประกาศใช้วันที่หกเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบเราจึงเรียกว่ารัฐธรรมนูญหกสิบซึ่งเป็นคนละขั้นตอนแต่เป็นในครับการประชุมครั้งที่ห้าร้อยเนี่ยผ่านไปสองปีกับหนึ่งเดือนหลังจากการทำประชามติผ่านไปปีครึ่งหลังจากประกาศใช้เพื่อมาการันตีภาษาประชาชาวบ้านว่าเนื้อหาเป็นอย่างนี้ และไม่มีใครเห็นเป็นอย่างอื่น ดังนั้นเนี่ยนะครับ การเริ่มนับอย่างที่ทางพี่นกเขาได้อธิบายความว่า รัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นั้นไม่ได้ยกมาลอยๆแต่ได้อิงรัฐธรรมนูญฉบับชั่วคราวปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด มาตราหกเนี่ยนะครับระบุการทำหน้าที่ของสมาชิกสภานิติบัญญัติ นะครับให้ทำหน้าที่สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรวุฒิสภาและสมาชิกรัฐสภา มาตราสิบเก้า นะครับให้สมาชิกสภานิติบัญญัติ เลือกนายกรัฐมนตรีโดยมติเสียงข้างมาก ซึ่งพลเอกประ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ รัฐธรรมนูญมาตราสองร้อยหกสิบสี่นั้นได้กำหนดวันนับอย่างชัดเจน คือนะครับให้คณะรัฐมนตรีที่เป็นก่อนการประกาศใช้รัฐธรรมนูญนี้ให้เป็นรัฐมนตรีตามรัฐธรรมนูญนี้ ผมเรียนย้ำอีกครั้งว่าไม่มีทางอื่น นะครับมีทางนี้ทางเดียวคือต้องนับวันที่มีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าแต่งตั้ง ยี่สิบสี่ สิงหาคมปี สองพันห้าร้อยห้า สิบเจ็ด บางคนที่พยายามจะกล่าวอ้างว่าให้นับวันประกาศใช้รัฐธรรมนูญ ถ้าวันดังกล่าวไม่มีมาตรา สองร้อยหกสิบสี่ เนี่ยวันที่ หก เมษายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ พลเอกประยุทธ์ต้องพ้นจากตำแหน่ง ถ้าอิงว่าจะต้องเริ่มนับวันประกาศใช้รัฐธรรมนูญ ต่อมาเนี่ยนะครับ พลเอกประยุทธ์เป็นมาถึงเนี่ยครับมีการเลือกตั้ง ยี่สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เนี่ย รอยต่อที่สำคัญก็คือว่า ในกระบวนการจาก ยี่สิบสี่ มีนาจนถึง เก้า มิถุนายน ปี หกสอง ที่มีพระบรมราชโองการโปรดเกล้า ไปเข้ากฎหมายปปชว่ายังพ้นตำแหน่งไม่ถึงหนึ่งเดือนและรับตำแหน่งต่อเนี่ย ไม่ต้องแสดงบัญชีทรัพย์สิน แม้ว่าเนี่ยนะครับ จะมีการยื่นบัญชีทรัพย์สินก็ตาม แต่ผลลัพธ์เนี่ยนะครับปปชไม่ได้เปิดเผยบัญชีทรัพย์สิน ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง คณะรัฐมนตรี นะครับยกเว้นพลเอกประ ประยุทธ์พลเอกประวิตร พลเอกอนุพงศ์ และนายวิษณุเครืองาม ต้องแสดงบัญชีทรัพย์สินและถูกนำมาเปิดเผยทุกคน แต่เพราะรัฐธรรมนูญมาตรา สองหกสี่ ได้รับรองการทำหน้าที่อย่างต่อเนื่องกันมา ที่พี่เขาได้ยกเนี่ยนะครับ ว่าการตัดสินว่ามีผลย้อนหลังหรือไม่ มีหลายกรณีมาก ไม่ใช่เฉพาะกรณีศิระเจนจาคะ ศิระเจนจาคะเนี่ยกระทำความผิดเนี่ยปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด ขณะนั้นใช้รัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ไม่มีกฎหมายเนี่ยนะครับตัดสิทธิ์ตลอดชีวิตในความผิดคดีที่เกี่ยวกับทรัพย์ แต่รัฐธรรมนูญปี หกสิบ เนี่ยมาตราภายหลังว่าความผิดเกี่ยวกับทรัพย์ หรือมาตรา หนึ่งห้าเจ็ด ปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบทุจริตการเลือกตั้ง ถูกตัดสิทธิ์ตลอดชีวิต ศิระเนี่ยครับก็ถูกตัดสินย้อนหลังเช่นเดียวกันถูกตัดสิทธิ์ตลอดชีวิตขณะกระทำความผิดใช้รัฐธรรมนูญปี สามสี่ นะครับไม่ได้ห้าม การดำรงตำแหน่งทางการเมืองตลอดชีวิตเหมือนกับรัฐธรรมนูญ หกสิบ เพราะฉะนั้นศาลรัฐธรรมนูญได้มีตัวอย่างอยู่แล้ว ต่อมาเนี่ยนะครับแม้ว่าศาลรัฐธรรมนูญจะไม่ได้วินิจฉัย แต่ว่าทุกคนก็ปฏิบัติตามกฎกฎหมาย ความผิดกรณีมาตรา หนึ่งห้าเจ็ด เนี่ย ศาลรัฐธรรมนูญนะครับในแม้ว่าศาลรัฐธรรมนูญจะยังไม่ได้วินิจฉัย แต่ทุกคนเนี่ยอ่านรัฐธรรมนูญหน่วยงานอย่างกกตและหน่วยงานต่างๆก็ต่างปฏิบัติ ยกตัวอย่างเป็นรูปธรรม นายแพทย์สุรงค์สืบวงลี ขณะนี้นะครับขณะปฏิบัติหน้าที่ขณะกระทำผิดตามคำพิพากษาศาลเนี่ยอยู่ในรัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ นายยงยุทธวิชัยดิษฐ์นายปลอดประสบสุรัสวดี ขณะกระทำความผิดเนี่ยนะครับอยู่ใน นายยงยุทธอยู่ในสมัยรัฐธรรมนูญปี สี่สิบ นายปลอดประสบอยู่สมัยรัฐธรรมนูญปี ห้าสิบ ถูกตัดสิทธิ์ตลอดชีวิตทั้งหมดเป็นที่รู้กันว่าดำรงตำแหน่งทางการเมืองไม่ได้ ไม่ว่าจะเป็นที่หนึ่งห้าเจ็ดคดีความผิดเกี่ยวกับทรัพย์คดีทุจริต ทุกคนต่างปฏิบัติตามรัฐธรรมนูญย้อนหลังทั้งสิ้น เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับที่บอกว่ากฎหมายจะมีผลย้อนหลังไม่ได้พี่น้องเขาก็อธิบายว่านั่นเป็นเรื่องทางอาญา ไม่ใช่เรื่องกรณีสิทธิทางการเมืองซึ่งจะต้อง นะครับปฏิบัติอย่างเช่นเดียวกันกรณีของพวกผมเนี่ยนะครับหรือนักเคลื่อนไหว ทุกสีเสื้อ ถ้าติดคุกเนี่ยนะครับบวกโทษสิบปีทั้งสิ้น ซึ่งขณะกระทำความผิดนะครับกฎหมายก็ไม่ได้ระบุสิบปีเช่นเดียวกัน แต่ทุกคนต่างปฏิบัติ วันนี้เรากำลังจะละเว้นให้กับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเพียงแค่คนเดียว เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับพลเอกประยุทธ์จะตัดสินใจอย่างไรก็ตาม ก็อยู่ตามบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญ ถ้าอยู่จนครบแปดปีก็เข้าตามมาตรารัฐธรรมนูญมาตราหนึ่งร้อยเจ็ดสิบที่เป็นเขาอธิบาย และจะต้องปฏิบัติตามมาตราหนึ่งร้อยหกสิบแปด นั่นหมายความว่า คณะรัฐมนตรีทั้งคณะ ไม่สามารถรักษาการได้ต้องให้ปลัดกระทรวงรักษาการ และปลัดกระทรวงเลือกคนมาทำหน้าที่นายกคน และนายชวนหลีกภัยต้องเรียกประชุม รัฐสภาเพื่อเลือกนายกรัฐมนตรีตามมาตราสองเจ็ดสองซึ่งเป็นบทเฉพาะการให้เลือกตามมาตราหนึ่งห้าแปด ดังนั้นเนี่ยนะครับพวกผมเองก็เห็นว่า วันนี้นะครับประเทศเราดำรงอยู่ในสถานการณ์ที่ยากลำบาก จุดยืนของคณะหลอมรวมประชาชนก็เป็นไปตามเสื้อ นะครับเรื่องภารกิจการ นะครับการล้างบาง นะครับเรียงตามหัวข้อเนี่ยนะครับโคตรโกงบ้าอำนาจเป็นทาสปล้นชาติขายแผ่นดิน ยังเป็นภารกิจ กรณีของพลเอกประยุทธ์นี่ก็เป็นด่านหนึ่ง ของความอยุติธรรมทั้งปวง พวกไม่ได้กังวลว่าพลเอกประยุทธ์จะอยู่หรือไป พลเอกประยุทธ์จะยุบสภา จะลาออก หรือจะปฏิวัติตัวเอง ทั้งหมดก็เป็นดุลพินิจของพลเอกประยุทธ์ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับคนไทยมาเดินทางมาจุด ที่เวลาผู้นำประเทศขึ้นค่าไฟเนี่ย ใช้อริยสัจสี่เนี่ย ผมถือว่าเป็นการใช้ธรรมะของคนที่ธรรมะ ไอ้นั่นเป็นเรื่องของการดับทุกข์ไม่ใช่เรื่องของการขึ้นค่าไฟ แต่ที่ว่ายกอันนี้เพื่อจะบอกภารกิจของพวกเรานั้น คณะหลอมรวมประชาชนได้มีการนัดหมายกัน ในวันอาทิตย์ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคมนี้ เดิมทีพวกเราต้องการใช้อนุสรณ์สถาน สิบสี่ ตุลา แต่เมื่อครั้งที่ผ่านมาเนี่ยครับวันที่ สิบสี่ สิงหา คนเมื่อล้นความจุนั้นเนี่ย จะควบคุมด้วยความยากลำบาก จึงมีมติร่วมกันว่า จะย้ายกลับไปจัดที่ลานคนเมือง โดยได้จองพื้นที่ไว้สี่วัน วันที่ยี่สิบเอ็ดสิงหา วันที่ยี่สิบสอง วันที่ยี่สิบสาม และวันที่ยี่สิบสี่ จึงขอเชิญพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งชาติ ที่ ไม่สามารถทนกับความอยุติธรรม ความเดือดร้อนทั้งปวงได้ มาร่วมกันแสดงพลัง ท่านอยู่ในบ้าน พลเอกประยุทธ์ก็ยังอยู่ในทำเนียบรัฐบาล เราจะมีความเชื่อทางการเมืองอย่างไร แต่ว่าเราควรจะรักชาติบ้านเมืองเอาประเทศให้รอด เพราะฉะนั้นนะครับเส้นทางข้างหน้า เราต้องมาร่วมกันชี้ชะตากรรม และร่วมในการกำหนด กิจกรรมในวันที่ยี่สิบเอ็ดนั้น นะครับบรรดาเพื่อนพ้องน้องพี่ของ พวกผมพวกพี่นกเขาเนี่ยนะครับ ต่างก็จะมาออก ร้านซุ้มอาหาร นะครับจะเป็นก๋วยเตี๋ยวส้มตำข้าวเหนียวไก่ข้าวเหนียวหมู นะครับสารพัดหรือว่าแม้กระทั่งไอติม มีการแจกเสื้อ นะครับซึ่งก็มีผู้ที่ ต้องการที่จะร่วมแรงร่วมใจนะครับก็ช่วยกันสละทรัพย์กันคนละนิด เพื่อให้งานนั้นได้บังเกิดกัน เพราะฉะนั้นพี่น้องที่ไปเนี่ยนะครับเราก็มีเสื้ออาหารการกินก็เป็นเหมือนมหกรรมเนี่ยเหมือนเฟสติวัล และที่สำคัญก็มีวงดนตรีมาบรรเลงพร้อมกับการปราศัยหาเต็มเหยียด เพราะรู้ว่าคนไทยเครียดกันเต็มที เพราะฉะนั้นหลอมรวมก็ไม่จำเป็นจะต้องเครียดตามพลเอกประยุทธ์ นะครับเอาพี่น้องมากันแบบสบายๆ นะครับที่ลานคนเมือง โดยที่คณะเราใครจะมากี่คนก็ ไม่มีความกดดันอะไร แต่ว่าถ้าพี่น้องประชาชนคนไทยเห็นว่า เราจำเป็นจะต้องลุกขึ้นมาจัดการกับพลเอกประยุทธ์ ก็ชวนกันมาตั้งแต่วันที่ยี่สิบเอ็ด ถ้าวันที่ยี่สิบเอ็ดพี่น้องประชาชนมากันมาก ก็จะทำให้พลเอกประยุทธ์ได้ตัดสินใจอะไรง่ายๆยี่สิบสองเนี่ยนะครับถ้าเห็นว่าจำเป็นต้องยี่สิบสองต่อเลย ก็สำแดงพลัง วันที่ยี่สิบสามซึ่งจะเป็นวันสุดท้าย นะครับเราก็จะมีกิจกรรมเขาดาวตอนเที่ยงคืน จะมีการจุดพลุกระดาษ นะครับคือหมายความว่าพลเอกประยุทธ์จะอยู่หรือไปก็แล้วแต่ แต่รัฐธรรมนูญบท บทบัญญัติระบุอย่างชัดเจนว่า จะต้องพ้น หลังจากเที่ยงคืนของวันที่ยี่สิบสามจะเป็นอย่างอื่นไม่ได้ นะครับก็ไปเฉลิมฉลองแม้ว่าตัวประยุทธ์จะออกหรือไม่ออกก็ช่างหัวพลเอกประยุทธ์นะ และรุ่งเช้า นะครับรุ่งเช้าวันที่ยี่สิบสี่ ซึ่งพลเอกประยุทธ์เนี่ยนะครับก็จะอยู่ฐานะนายกเถื่อนหลังจากเที่ยงคืนเนี่ย เป็นต้นไปนั้น ผมเองก็เห็นว่า เราเองก็จะได้กำหนดทิศทางขึ้นอยู่กันในแต่ละสถานการณ์หลายคนได้ตั้งคำถามว่าจะไปทำเนียบกันเมื่อไหร่ ก็ระบุกันว่าอยู่ที่มติของประชาชน ที่มาร่วมกันระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ด ถึงวันที่ ยี่สิบสี่ จะมีมติร่วมในการตัดสินใจกันอย่างไร แต่ต้องบอกกันว่าท่านอยู่ที่บ้าน พลเอกประยุทธ์ก็จะอยู่ในทำเนียบ ท่านออกมาร่วมต่อสู้กันที่ลานคนเมือง หรือที่อื่นใดที่จะกำหนดขึ้นมานั้น ก็จะสามารถจัดการปัญหาแรกของประเทศพลเอกประยุทธ์ออกไปได้นะครับจึงขอเชิญชวนพี่น้องประชาชนโดยทั่วกันวันอาทิตย์นี้ตั้งแต่เวลาสี่โมงเย็นเป็นต้นไปณลานคนเมืองนะครับ ไม่ทราบมีคำถามไหมครับ อ๋อไม่ครับคือขณะนี้ยังไม่คิดค้าง แต่ว่าให้สถานการณ์เป็นตัวกำหนด เช่น ประชาชนเกิดมาเป็นจำนวนมาก หรือพลเอกประยุทธ์ตัดสินใจทางการเมืองอย่างใดอย่างหนึ่งเช่น ตัดสินใจปฏิวัติตัวเองอย่างเงี้ย ก็การชุมนุมก็จะต้องเกิดขึ้นต่อไป ดังนั้นเนี่ยนะครับขึ้นอยู่กับสถานการณ์ สถานการณ์จะเป็นตัวอธิบายเป็นตัวคำตอบเพราะเราไม่ได้ห่วงเรื่องเสื้อเรามีเสื้อไปแจกอยู่แล้ว หยุดแปดปีเนี่ยครับณขณะนี้แต่วันที่ยี่สิบสามเนี่ยจะถึงเที่ยงคืน เพื่อจะเป็นวันสุดท้ายของพลเอกประยุทธ์ก็จะจัดเคาน์ดาวน์กัน คือประชาชนก็จะได้ฉลองกันอย่างสนุกสนาน แม้ว่าตัวพลเอกประยุทธ์จะไม่ออก แต่ทางกฎหมายพลเอกประยุทธ์สิ้นสุดแล้ว นะครับเพราะฉะนั้นก็ขอเชิญชวนประชาชนไปนั่งกินข้าวร่วมกันอย่าเป็นกินก๋วยเตี๋ยวส้มตำไอติมอะไรนะครับบรรยากาศกันเองและถ้าพี่น้องประชาชนที่ฟังผมอยู่เนี่ยนะ ท่านยังมีแรงต้องการจะเอานะครับซุ้มอาหารไปร่วมกันก็ยินดี นะครับใครมีผลไม้ก็ผลไม้ไป นะครับให้เป็นเรื่องของประชาชน เรื่องของการตั้งเวทีนั้นเราก็มีมติร่วมกันว่าจะไม่ยกเวทีขึ้น นะครับประชาชนนั่งพื้นเราก็ปราศัยกันบนพื้นนั่นแหละ ให้เป็นเรื่องของความรู้สึกเดียวของประชาชนว่าบัดนี้มันถึงเวลาที่เราจะต้องร่วมกันในการจัดการพลเอกประยุทธ์เป็นการเริ่มต้นในการจัดการในการแก้ไขปัญหาชาติ คืออย่างนี้ครับพวกผมไม่ต้องการกดดัน ตัวเองกัน เพราะว่าวันนี้เนี่ยครับความกดดันควรจะอยู่กับที่พลเอกประยุทธ์ เอาว่าคนไทยทนกับพลเอกประยุทธ์ได้ก็ไม่ต้องมา เอาอย่างนี้ ทนไม่ได้ก็มาร่วมทางกัน นะครับคนจะกี่คนพวกผมไม่ไม่ได้มีความสนใจอะไรแต่ผมเชื่อว่าสถานการณ์มันใกล้วัน เฮือกสุดท้ายของประชาชน ผมใช้คำนี้เพราะว่าประชาชนมีความยากลำบาก ในช่วงที่ผ่านมามากออกจากบ้านก็ไม่มีเงินค่ารถ จึงบอกเชิญชวนพี่น้องประชาชนใครที่มีแรงเนี่ยช่วยจ่ายตังค์เป็นค่ารถกันมานี่ครับไม่ได้มีความรู้สึกอะไรเลย นะครับพวกผมไม่ได้มีเบื้องหลังอะไรอย่างที่บอกว่าอยากจะมีเบื้องหลังใครอยากจะช่วยมาเลย เพราะคนไม่มีแรง เพราะฉะนั้นใครมีข้าวช่วยข้าวใครมีน้ำช่วยน้ำใครมีผลไม้ช่วยผลไม้ใครมีรถรามาใช้มาช่วยกันเหมือนในเหตุการณ์พฤษภา สองพันห้าร้อยสามสิบห้า นะครับที่ร่วมกันสู้ก็จะประสบชัยชนะแต่ว่าถ้าต่างคนต่างคิดว่าธุระไม่ใช่เนี่ย ประยุทธ์ก็อยู่ยั้งยืนยงจะอยู่ไปอีกสี่ปีหรือจะต่อกันไปอีกนับกันไม่ถ้วนแหละกฎหมายมันก็แก้กันได้เนี่ยถึงเวลานั้น ปัญหาว่าทุกคนทนกับประยุทธ์จันทร์โอชาได้หรือไม่ นะครับเพราะว่าถึงขนาดใช้อริยสัจสี่ขึ้นค่าไฟแล้วก็ต้องยอม
มองว่าการที่ประชาชนออกมาครั้งนี้ค่ะจะมีผลต่อการตัดสินใจของพลเอกประยุทธ์
เอาพี่นกเขาตอบมา
คือผมว่าในขณะนี้เนี่ยทุกกิจกรรมที่เกิดขึ้นในขณะนี้และผมเชื่อว่าในขณะนี้พลเอกประยุทธ์ก็อยู่ระหว่างการตัดสินใจทางการเมืองนะครับ การนำเสนอข้อมูลต่างๆการนำเสนอข่าวของสื่อมวลชนหรือการดำเนินกิจกรรมของคณะหลอมรวม ล้วนแต่สัมพันธ์กับการตัดสินใจของพลเอกประยุทธ์ทั้งนั้นนะครับ และการตัดสินใจของพลเอกประยุทธ์นั้นเนี่ยก็ขอให้ดำเนินการตามบทบัญญัติรัฐธรรมนูญนะครับ ตรงนี้เป็นเรื่องสำคัญนะครับ ประเทศต้องมีประชาชน ประเทศกับประชาชนปกครองในระบอบประชาธิปไตย สามสิ่งนี้จะเกิดได้คือต้องมีรัฐธรรมนูญ ฉะนั้น พี่น้องประชาชนทุกคนต้องเลือกที่จะรักษารัฐธรรมนูญ ไม่ใช่รักษาพลเอกประยุทธ์ เพราะหากว่าเลือกรักษาพลเอกประยุทธ์รัฐธรรมนูญนี้จะถูก ฉีกอีกครั้งหนึ่ง นั่นใช่ความต้องการของประเทศใช่ความต้องการของประชาชนหรือเปล่า วันนี้จุดท้าทายอยู่ตรงนี้ นะครับว่าจะรักษารัฐธรรมนูญไว้ แล้วปล่อยประยุทธ์ไปตามรัฐธรรมนูญนี้นะครับก็คือพ้นวาระแปดปี หรือรักษาประยุทธ์แล้วนำไปสู่การฉีกรัฐธรรมนูญในอนาคตอันนี้ประชาชนก็ต้องตัดสินใจครับ คือในขณะนี้เนี่ยมันเป็นช่วงสถานการณ์ที่พี่น้องประชาชนนั้นเนี่ยให้ความสำคัญ นะครับกับการดำรงอยู่ของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ในขณะเดียวกันการดำรงอยู่ของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาตามรัฐธรรมนูญฉบับนี้ นะครับ ได้ให้เห็นชัดเจนแล้วว่าเกิดเผด็จการทางรัฐสภา นะครับโดยเฉพาะวุฒิสภาอันนี้พี่น้องประชาชนเห็นชัดเจน ในขณะการรัฐธรรมนูญปี หกสิบ นั้นเนี่ย ก็ได้เปิดบทบาทให้ทหารนั้นเนี่ยเข้ามีบทบาททางการเมือง แต่ทหารเมื่อเข้ามามีบทบาททางการเมืองนั้นเนี่ยไม่ได้เล่นแฟร์ๆเหมือนนักการเมืองเล่น นะครับเข้ามามีบทบาทการเมืองโดยอาศัย นะครับการล็อก อนาคตคือสามารถเป็นรัฐบาลได้โดยมีสวไว้อยู่แล้วนะครับฉะนั้นประเด็นเนี่ย ก็ชี้ให้เห็นถึง รัฐธรรมนูญการดำรงตำแหน่งของประยุทธ์จันทร์โอชาและผลกระทบที่จะเกิดขึ้นนะครับในขณะเดียวกันกิจกรรมที่ดำเนินการมาตามหลักห้าประการนั้นเนี่ย ก็ยังควบคู่กันไปและจะอธิบายพร้อมกันไป นะครับหลายสิ่งหลายอย่างที่รัฐธรรมนูญนี้ ที่บอกว่าเป็นฉบับปราบโกงนะครับแต่การกระทำนั้นเนี่ยไปแก้กฎหมายปปช ทำให้ระบบการป้องกันการโกงนั้นเนี่ย เป็นอัมพาตนะครับไปแก้กฎหมายเกี่ยวกับเรื่องสนธิสัญญาต่างๆนะครับทำให้สภานั้นเนี่ยพิจารณาเรื่องสนธิสัญญาบันทึกข้อตกลงต่างๆไม่ได้ นะครับนั่นหมายความว่าครม.ตันกันเองนะครับซึ่งในครม.นั้นเนี่ยก็ไปดูว่าใครมีอิทธิพลที่สุด ฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ก็จะควบคู่กันไปแต่จะเน้นที่ การดำรงตำแหน่งของพลเอกประยุทธ์นะครับ